สวัสดีครับ สาระดีจาก โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ วันนี้ หลังจากขับรถลุยน้ำควรตรวจอะไรบ้าง มาดูกันครับ ส่วนแรกเลยนะครับที่ลูกค้าต้องตรวจสอบก็คือความสะอาดของตัวรถนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราขับลุยน้ำเนี่ย อาจจะมีเศษวัสดุหรือว่าเศษขยะนะครับติดมา กับตัวรถ อย่างสมมติคันนี้นะเห็นไหมฮะหลังจากที่ลุยน้ำมาจะมีถุงพลาสติกติดอยู่ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าไม่ตรวจสอบให้ดีๆเนี่ย เศษพลาสติกพวกนี้อาจจะเข้าไปติดในพัดลมแอร์หรือว่าพัดลมหม้อน้ำได้นะครับ ซึ่งจะทำให้รถคุณลูกค้าเนี่ยเสียหายได้ครับผม ส่วนต่อมานะครับเป็นการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ว่ามีน้ำเข้าไปปะปนอยู่ในห้องเครื่องหรือเปล่านะครับ เออง่ายๆนะครับ ก็คือดึงเหล็กวัดนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้สุดนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เมื่อสะอาดแล้ว จิ้มเหล็กวัดลงไปใหม่นะครับ ให้สุดนะครับ ดึงขึ้นมา ก็คือน้ำมันเครื่องยังมีสีน้ำตาลใสนะครับ อย่างลักษณะนี้ไม่มีไม่โดนน้ำนะครับ แต่ถ้ากรณีที่มีน้ำปนก็คือก็จะเป็นสีขุ่นนะครับ สีเหมือนนมข้นนะครับ ขุ่นๆอย่างเงี้ยนะแสดงว่าเครื่องยนต์ของเราครับ มีน้ำปะปนอยู่นะครับ ลักษณะดังกล่าวนะครับ เป็นรถที่มีน้ำปะปนอยู่ในแคร้งน้ำมันเครื่องนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ว่าจะมีจุดขาวขุ่นปะปนอยู่กับตัวน้ำมันเครื่อง แสดงว่ามีการที่น้ำเนี่ยเข้าไปในตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ และไปปะปนกับตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ในกรณีนี้นะไม่ควรที่จะขับรถต่อนะครับ ให้จอดดับเครื่องเลยนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมครับผม ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ ซึ่งรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะไม่มีเหล็กวัดน้ำมันเกียร์เหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ เข้าศูนย์บริการเพื่อให้ทีมช่างนะครับ ยกรถขึ้นเพื่อเปิดจุกน้ำมันเกียร์นะครับ ตรวจสอบว่ามีน้ำปะปนอยู่หรือเปล่านะครับ ลักษณะเดียวกันครับผม ถ้าเกิดว่ามีน้ำเข้าอ่ะ ก็จะเกิดตะกอนขุ่นปะปนอยู่กับตัวน้ำมันเกียร์นะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นระบบเบรกครับที่คุณลูกค้าต้องมีการเข้าสู่บริการเพื่อตรวจสอบนะครับ เพราะว่าหลังที่เราลุยน้ำแล้วนะครับ อาจจะมีพวกเศษหินเศษทรายนะครับ ติดติดอยู่ในระบบเบรกครับ ซึ่งจะทำให้จานเบรกเนี่ยเป็นรอยได้นะครับ ระบบเบรกที่มีน้ำเข้าไปเนี่ยอาจจะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนต่อมาก็คือชุดลูกปืนล้อที่ติดตั้งอยู่ในดุมล้อด้านในอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเมื่อเราลุยน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำอาจจะเข้าไปในระบบหล่อลื่นของลูกปืน อาจจะไปชะล้างตัวจระบีออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการตรวจสอบเนี่ยพวกนี้อาจจะเกิดความเสียหายได้ครับผม ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวพรมนะฮะตัวพรมเนี่ยถ้ามีการลุยน้ำระยะทางไกลๆนะครับอาจจะมีน้ำนะครับไหลเข้ามาในห้องโดยสารได้การสังเกตก็คือเปิดตัวผ้ายางออกนะครับแล้วก็ใช้มือสัมผัสดูนะครับว่าตัวพรมเนี่ยมีความชื้นหรือเปล่า ถ้าเกิดแค่ชื้นเนี่ยอาจจะจอดรถแค่ตากแดดนะครับไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีน้ำเยอะเลยนะครับน้ำขังเลยเนี่ยก็อยากให้คุณลูกค้านะครับ หาร้านที่แบบถอดพรมซักนะครับก็คือต้องรื้อพรมออกนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับที่จะเกิดจุดในห้องโดยสารนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือสนิมนะครับถ้าเกิดเราไม่มีการเคลียร์ตรงนี้ออกอาจจะเกิดสนิมขึ้นในห้องโดยสารได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่รถยนต์น้ำท่วมนะครับลูกค้าต้องทราบอะไรบ้างเรามาดูกันครับผมในส่วนที่หนึ่งเลยก็คือต้องดูประกันภัยของเราครับเป็นประเภทไหนประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองบวกหรือสามบวกนะครับก็คือจะมีการแยกความคุ้มครองแตกต่างกันออกไปนะครับแน่นอนว่าประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยมีการคุ้มครองสาเหตุน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับสองพลัส สามพลัสเนี่ยอยากจะให้คุณลูกค้าเนี่ยตรวจสอบก่อนนะครับว่าประกันภัยที่ซื้อมานะครับมีการคุ้มครองจุดนี้ด้วยหรือไม่นะครับ สำหรับการคุ้มครองนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือรถยนต์เนี่ยเสียหายโดยสิ้นเชิงก็คือรถยนต์น้ำท่วมไปเลยนะครับตรงนี้บริษัทประกันภัยนะครับจะมีการพิจารณาจากทุนประกันของเรานะครับซึ่งจะจ่ายให้เราประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทุนประกันของเราที่ซื้อไว้นะครับกรณีที่สองนะครับรถยนต์เนี่ยมีการเสียหายเป็นบางส่วนนะครับอาจจะมีน้ำท่วมแค่ครึ่งคันนะครับตรงนี้ประกันภัยจะพิจารณาจากส่วนที่เสียหายนะครับแล้วก็จ่ายเงินซ่อมให้เรานะครับเพื่อให้รถของเราเนี่ยกลับมาใช้งานได้ปกติครับผม ในส่วนต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนในการเตรียมการแจ้งประกันภัยกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะต้องมีการถ่ายรูปรถของเรานะครับทั้งคันเลยนะครับว่ามีการน้ำท่วมแค่ไหนนะครับแล้วก็แนะนำให้ถ่ายเห็นป้ายทะเบียนด้วยนะครับผมเพื่อประกันภัยเนี่ยเขาจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลหลักฐานนะครับ สองเลยก็คือการโทรสอบถามตัวประกันภัยนะครับว่าประกันภัยที่เราซื้อไว้นะครับการคุ้มครองส่วนไหนบ้างยังไงบ้างนะครับเพื่อให้ครอบคลุมในการคุ้มครองนะครับสามเลยก็คือมีการนัดหมายนะครับตัวประกันภัยนะครับมาตรวจสอบรถจริงนะครับที่สถานที่จริงนะครับผม สี่นะครับก็คือมีการออกใบเคลมมาแล้วนะครับต้องมีการนัดหมายก่อนเข้าซ่อมนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอรถนานนะครับก็คือออกใบเคลมปั๊บสามารถเข้าซ่อมได้เลยนะครับตรงนี้ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะข้อมูลดังกล่าวที่ผมแจ้งไปนะครับผมเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมแต่อยากให้คุณลูกค้านะครับตรวจสอบกับบริษัทประกันภัยให้ชัดเจนนะครับถึงความคุ้มครองของตัวประกันภัยของคุณลูกค้าเองนะครับ สำหรับขั้นตอนดังกล่าวไปนะครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจสอบความเรียบร้อยทั่วไปได้นะครับแล้วก็ตัวสามารถตรวจสอบตัวน้ำมันเครื่องเองได้นะครับตรวจสอบพรมได้ แต่ว่าขั้นตอนที่ต้องตรวจน้ำมันเกียร์แล้วก็ตรวจสอบระบบเบรก ระบบช่วงล่างต่างๆนะครับ ผมอยากแนะนำให้คุณลูกค้าครับเข้าสู่บริการดีกว่าครับผม ทางเราจะมีทีมช่างตรวจสอบให้อย่างละเอียดครับผม ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ ของเรานะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สอง ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับ หรือสามารถนัดหมายผ่าน ไลน์ แอดก็ได้นะครับ หรือว่าตัวเพจ โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ นะครับ สวัสดีครับ